สวัสดีครับ พบกับผมเป็นต่อ Smallwin Podcast อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้นำต้องตั้งคำถามตัวเองอย่างสร้างสรรค์ พฤติกรรมจะเปลี่ยนไปตามการตั้งคำถามกับตัวเอง จากประสบการณ์โค้ชผู้นำมาแล้วมากมาย ผมพบว่าพฤติกรรมของผู้นำทั้งชายและหญิงจะเปลี่ยนไปตามการตั้งคำถามกับตัวเอง ตัวอย่างเช่น ในภาวะเศรษฐกิจไม่ดี ผู้นำที่ตั้งคำถามกับตัวเองไม่หยุดว่า ทำอย่างไรถึงจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทองได้ก็มี ผู้นำที่ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมถึงเกิดเรื่องราวแบบนี้ หรือทำอย่างไรบริษัทถึงจะไม่ล้มละลายก็มี ผู้นำที่ตั้งคำถามกับตัวเองแบบแรก จะเห็นได้ชัดเจนว่ามีความคิดกว้างไกล มีอารมณ์เชิงบวกและกระฉับกระเฉง ส่วนผู้นำที่ถามตัวเองแบบหลัง ความคิดจะคับแคบถอยหลัง ลงคลอง และจะส่งผลให้จำกัดพฤติกรรมของตัวเอง พอเขาได้ยินแบบนี้ อาจจะคิดว่า เอ้าเหรอ แค่ตั้งคำถามกับตัวเองอย่างสร้างสรรค์อยู่เสมอก็จบแล้วสินะ แต่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ต่อให้ตั้งคำถามกับตัวเองอย่างสร้างสรรค์ แต่ถ้าไม่คิดหาคำตอบ คุณจะเฉไปคิดเรื่องอื่นได้ง่าย และเมื่อลงมือทำงานอื่น ก็จะลืมเรื่องที่เคยตั้งคำถามกับตัวเอง เวลาเริ่มคิดจะฟื้นฟูบริษัท น่าจะเกิดคำถามผุดขึ้นในหัวอีกครั้งว่า จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทองได้อย่างไร แต่ในความเป็นจริงกลับนึกคำถามไม่ออก การที่คุณรับฟังผู้อื่นแล้ววันนั้นตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำๆ จากนั้นหลับไปคืนหนึ่ง ตื่นมาวันรุ่งขึ้นก็ยังตั้งคำถามเดิมกับตัวเองนั้นเป็นไปได้ยากมาก เพราะคำถามในใจคุณเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมา ไม่ใช่อยู่ในจิตสำนึก กล่าวคือ มันเกิดขึ้นมาเอง และคนส่วนใหญ่จะมีคำถามในใจที่เป็นรูปแบบเดียวกัน และถามคำถามนั้นจนติดเป็นนิสัย พวกเขามักจะตั้งคำถามเดิมๆกับตัวเองเช่น ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ ทำไมเป็นแบบนี้ ทำไม สมมุติว่าลูกน้องเป็นคนพูดไปเรื่อย คุณจะเกิดคำถามในใจว่า ทำไมเขาชอบพูดไปเรื่อยแบบนี้ คำถามนั้นไม่ได้เกิดจากความตั้งใจจะถาม มันเกิดขึ้นมาเอง ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าต้องตั้งคำถามกับตัวเองอย่างสร้างสรรค์เช่น ทำไมลูกน้องคนนี้พูดไปเรื่อย ทำอย่างไรถึงจะฝึกลูกน้องคนนี้ ให้พูดข้อสรุปได้เข้าใจง่าย เขาพูดแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่า หรือว่าฉันมีอะไรที่สร้างความกดดันให้เขามากเกินไป ว่าแต่การตั้งคำถามแบบนี้ในเสี้ยววินาทีเป็นเรื่องยากมากสำหรับคนที่ยังไม่ชิน ถ้าอย่างนั้นควรทำอย่างไรดีเวลาย้ายสถานที่คือโอกาสเปลี่ยนคำถาม เมื่อมนุษย์ทำเรื่องเดิมๆอยู่กับที่นานๆ การเปลี่ยนความคิดจะทำได้ยาก เนื่องจากตกอยู่ในกระแสบางอย่าง เช่น ผู้จัดการฝ่ายนั่งทำงานอยู่ที่ออฟฟิศ และตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำๆว่าทำไมลูกน้องถึงเพิ่มยอดขายไม่ได้ การจะเปลี่ยนเขาให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไรเพื่อให้ลูกน้องเพิ่มยอดขายได้แบบทันทีทันใดเป็นเรื่องยากมาก ต่อให้เขารู้อยู่แก่ใจว่าการตั้งคำถามแบบนั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการบริหาร แต่ในช่วงเวลานั้นกลับนึกไม่ออก เหมือนกับคนที่ว่ายทวนกระแสน้ำไหลเชี่ยวจังหวะที่มนุษย์เปลี่ยนจิตสำนึกได้ง่ายคือเวลาย้ายสถานที่เช่น ไปเข้าประชุมที่ห้องประชุม ไปสูบบุหรี่ในห้องสูบบุหรี่ นั่งแท็กซี่ไปหาลูกค้า เหมือนกับแม่น้ำที่ไหลไปทางเดียวกัน แล้วมีเสี้ยววินาทีหนึ่งที่น้ำไหลนิ่งๆ ให้คุณเล็งจังหวะนั้นไว้ แล้วตั้งคำถามใหม่ก่อนที่น้ำจะไหลไป ถ้าคุณตั้งคำถามตัวเองในเวลาย้ายสถานที่ได้ เช่น เราจะสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกน้องในการประชุมครั้งนี้ได้อย่างไร สิ่งที่อยากให้ลูกน้องรู้ ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้ถามคืออะไร สิ่งที่อยากให้ลูกน้องสังเกตเห็นในการออกมาด้วยกันครั้งนี้คืออะไร จึงจะเกิดกระแสใหม่ที่ต่างไปจากเดิม ให้คุณจำไว้เลยว่าเมื่อย้ายสถานที่ต้องตั้งคำถามกับตัวเอง และถ้าจะให้ดีที่สุดคือ คุณสามารถตั้งคำถามแบบผู้นำได้ทุกเวลาตั้งคำถามกับตัวเองโดยมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเองคำถามแบบผู้นำคือคำถามที่เกิดจากมุมมองว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเอง ถ้าคุณเห็นตัวอย่างคำถามก่อนหน้านี้ น่าจะเข้าใจ ผู้นำต้องไม่ทิ้งความรับผิดชอบสมมุติว่าลูกน้องทำงานผิดพลาด ถ้าผู้นำตั้งคำถามว่า ปะโธ่ ทำไมทำงานผิดพลาดบ่อยอย่างนี้ ไม่ถือว่าเป็นการตั้งคำถามกับตัวเอง เพราะเป็นการประกาศว่าตัวเองไม่มีอิทธิพลต่อเขา ผู้นำควรตั้งคำถามว่า ถ้าตัวเองทำอะไรหรือเปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว สถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย เช่น เราชี้แนะจุดไหนบกพร่องไปหรือเปล่า เราช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง เขาจะได้ไม่ทำงานผิดพลาดอีก เราจะจัดการกับเขาอย่างไรดีบ้าง ไม่ว่าจะตกที่นั่งลำบาก เกิดเรื่องไม่สมเหตุสมผล หรือเกิดเหตุผิดคาดสักแค่ไหน ผู้นำก็ห้ามทิ้งการตั้งคำถามกับตัวเอง ต่อให้โดนลูกค้าแจ้งยกเลิกการสั่งซื้อล็อตใหญ่ ก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า วิธีรับมือที่ดีที่สุดในตอนนี้คืออะไร ต่อให้เจ้านายไม่ปลื้ม ก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะทำอย่างไรให้เจ้านายยอมรับ เราจะทำอย่างไรให้เจ้านายยอมร่วมมือ ต่อให้ยอมรับนโยบายของท่านประธานไม่ได้ ก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า ในสถานการณ์นี้จะสร้างผลงานที่ดีที่สุดร่วมกับลูกน้องได้อย่างไร ผู้นำห้ามทิ้งการตั้งคำถามกับตัวเอง แม้เพียงชั่วครู่ ไม่ว่าจะอยู่ในที่ทำงาน อยู่กับคนในครอบครัว หรืออยู่กับเพื่อนก็ตาม ถ้าคุณทำแบบนั้นได้ ย่อมเข้าใกล้เป้าหมายการเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ กลับเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ การเปลี่ยนคำถามกับตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย อันดับแรกเวลาย้ายสถานที่ให้ตั้งคำถามกับตัวเอง เพราะว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนแปลงกระแสความคิดได้ วิธีนี้จะช่วยให้คุณเตรียมใจก่อนจะเป็นผู้นำ เมื่อย้ายสถานที่ครั้งต่อไป ให้ย้อนถามตัวเองว่าในชั่วโมงนี้เราจะถามอะไรกับตัวเอง จากนั้นให้ตั้งคำถามกับตัวเองใหม่ ในระหว่างทำงานหรือในชีวิตประจำวันก็ได้ เพราะอาศัยจังหวะที่ย้ายที่อยู่ การทำแบบนี้ซ้ำๆ จะช่วยให้คำถามจำพวก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ค่อยๆเลือนหายไป แล้วคำถามแบบผู้นำอย่างจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้อย่างไร จะโผล่ขึ้นมาแทน สรุปประเด็นสำคัญ หนึ่ง ถ้าตั้งคำถามกับตัวเองอย่างสร้างสรรค์ได้ ก็จะทำเรื่องสร้างสรรค์ได้ด้วย สอง คำถามแบบผู้นำคือคำถามที่มาจากมุมมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเอง สาม จังหวะที่ผู้นำย้ายที่อยู่คือโอกาสเปลี่ยนคำถามแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ